เสียงเพลงก้องกังวานเรียกร้องให้เราลุกขึ้น ร่วมกันสร้างสวรรค์โลกใบใหม่ให้สดใส ยาเสพติดฆ่าชีวิต เยาวชนหลงทางสังคมแตกสลายต้องการแสงสว่างเราคือแกนนำเยาวชนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ร่วมมือกันต่อสู้ปัญหายาเสพติด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนอัมพวันรีสอร์ทนะคะ ในโครงการเครือข่ายแกนนำเยาวชนรุ่นใหม่ป้องกันภัยยาเสพติดค่ะ ปัญหาภัยยาเสพติดค่ะ เป็นประเด็นที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีผลกระทบร้ายแรงต่อทั้งในส่วนของบุคคลและก็สังคมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การสร้างการตระหนักรู้ในเยาวชน ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเยาวชนเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงที่จะตกเป็นเหยื่อได้ค่ะ ความรู้ที่ถูกต้องจะช่วยในการส่งเสริมทักษะในการตัดสินใจได้ดีเลยค่ะ โดยกองทุนป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้ให้ทุนสร้างเครือข่ายแกนนำเยาวชน ต้านภัยยาเสพติดมาในครั้งนี้นะคะ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมกับโครงการ และเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้รับทุนสนับสนุน และจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เยาวชนรุ่นใหม่ไฟแรงพร้อมจะลุกขึ้นมาสู้กับภัยร้ายที่คุกคามสังคมยาเสพติดเราต้องหยุดมัน ไม้มือคืออาวุธของเราเทคโนโลยีคือพลังที่เราสร้าง เผยแผ่ความรู้กันทั่วไปให้ทุกคนได้ตระหนักถึงภัยร้ายยาเสพติดมันทำลายชีวิตครอบครัวแตกสลายสังคมพังทลายแต่เรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสร้างโลกใบใหม่ให้สดใส เยาวชนร่วมใจกันต่อต้านยาเสพติด ใช้โซเชียลมีเดียสร้างสรรค์คลิป เผยแผ่ความรู้ให้ทั่วถึงสร้างสังคมน่าอยู่ร่วมกันยิ่งใหญ่เราคือผู้สร้างอนาคต ต้องมีสติไม่หลงผิด ยาเสพติดมันล่อใจแต่เรามีความฝันยิ่งใหญ่ เราจะใช้ความสามารถที่มีสร้างสวรรค์ผลงานดีๆให้คนรุ่นหลังได้เห็นเป็นตัวอย่างและร่วมกันต่อสู้ไปด้วยกันอย่าปล่อยให้ยาเสพติดครอบงำเราต้องร่วมมือกันทั้งประเทศสร้างป้อมปราการให้แข็งแรงเพื่อปกป้องอนาคตชาติ เยาวชนรวมใจกันต่อต้านยาเสพติด ใช้โซเชียลมีเดียสร้างสรรค์คลิป คลิปเผยแผ่ความรู้ให้ทั่วถึงสร้างสังคมน่าอยู่รวมกันยิ่งใหญ่เราคือผู้สร้างอนาคตต้องมีสติไม่หลงผิด เราคืออนาคตของชาติเราจะสร้างสวรรค์สังคมที่ดีกว่าด้วยพลังของเยาวชนและเทคโนโลยีในมือของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหัวหน้าโครงการในครั้งนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพจน์ เฮงพระพรหมค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะหนูอยากจะรบกวนอาจารย์ค่ะช่วยเล่าเกี่ยวกับที่มาเกี่ยวกับโครงการในครั้งนี้หน่อยค่ะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
อ๋อครับก็คือจริงๆแล้วประเด็นก็คือว่า อ่าตอนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับอ่าไปสอนเนี่ย คือปัญหาหนึ่งที่เจอเยอะมากที่สุดเลยก็คือพอเดินเข้าห้องน้ำชายนะครับเอ่อเด็กนักศึกษาผู้ชายเนี่ยก็ โอ้สูบบุหรี่กันเยอะมากนะครับแล้วก็อ่าตอนที่เข้าไปสอนในห้องเนี่ยอ่าก็จะมีแบบมีบางทีก็แบบสลึมสลือมานั่งเรียนนอนฟุบอะไรนะครับ ตอนนี้พอดีว่าอ่ามีเพื่อนอาจารย์นะครับ ไปเจอข้อมูลมานะครับว่ามันมีงบสนับสนุนนะครับในการที่ จะให้มีการจัดโครงการเพื่อต่อต้านยาเสพติดนะครับก็เลยดูแล้ว ดูแล้วมันน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆของเรานะครับก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าเราจัดโครงการนี้ได้เนี่ยนะครับเราก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆสักจุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ มีการแสดงพลังให้เห็นว่าเราอยากจะแบบ ไม่เอาละนะครับในส่วนของตัวพิษภัยยาเสพติดตรงเนี้ยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าก็เลยมีการจัดทำตัวโครงการแล้วก็เสนอขึ้นไปของงบนะครับในส่วนของ กองทุนป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดของปปสนะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ครับ
หนูขอจะรบกวนถามอาจารย์อีกสักคำถามหนึ่งค่ะเป้าหมายของโครงการนี้อะค่ะแล้วก็ความคาดหวังของโครงการนี้สำหรับอาจารย์มีอะไรบ้างเหรอคะ
อ่าก็เมื่อกี้นี้ได้เรียนแจ้งไปแล้วนะครับว่าคืออย่างน้อยเนี่ยคืออยากให้เห็น อ่าเป็น เชิงสัญลักษณ์นะครับอันที่หนึ่งก็คืออย่างน้อยเนี่ยก็คือให้มันมีการจุดประกายสักนิดหนึ่งว่า ตัวปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นตัวที่ ส่งผลกระทบกับเยาวชนเราค่อนข้างจะมากนะครับเพราะฉะนั้น ดูว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ช่วยกระตุ้นนะครับให้เด็กเหล่านี้เนี่ยคือเขาเห็นพิษภัยเห็นโทษนะครับแล้วก็ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะพยายามถ่ายทอดให้กับกลุ่มเพื่อนๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ เราสามารถจะสร้างเกราะป้องกันให้กับเยาวชนของเราตรงนี้ได้ได้ดีขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุพจน์เฮงพระพรหมมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติให้สัมภาษณ์ในวันนี้
อ่าครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ ก็คือกิจกรรมสื่อสมัยใหม่พ้นภัยยาเสพติดค่ะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะคะ จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆได้นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เราจะเยาวชนรุ่นใหม่สมาน รวมพลังหนุ่มสาววัยใส ไม่ให้ยาเสพติดทำลายความหวังและฝันเราไป มาเข้าค่ายมาทำกิจกรรม มารวมสร้างสวรรค์รวมพลังยิ่งใหญ่ ในโครงการเครือข่ายแกนนำป้องกันภัยยาเสพติดของเรา ราชภัฏนครปฐมรวมใจ เยาวชนทุกคน มาใกล้กัน เราจะสร้างสังคมให้น่าอยู่ ด้วยความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้งรอ มาเข้าค่ายมาทำกิจกรรม มาร่วมสร้างสวรรค์รวมพลังยิ่งใหญ่ ในโครงการเครือข่ายแกนนำป้องกันภัยยาเสพติดของเรา เราจะยืนหยัดไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคใด พลังของเราจะเป็นพลังเพื่อสร้างสังคมที่สดใส มาเข้าค่ายมาทำกิจกรรม มาร่วมสร้างสวรรค์รวมพลังยิ่งใหญ่ ในโครงการเครือข่ายแกนนำป้องกันภัยยาเสพติดของเรา ราชภัฏนครปฐมรวมใจ เยาวชนทุกคน มาใกล้กัน เราจะสร้างสังคมให้น่าอยู่ ด้วยความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้งรอ เราจะเยาวชนรุ่นใหม่ รวมพลังเพื่อสังคมใส มาร่วมกันในโครงการนี้ สร้างอนาคตที่ดีไม่มีภัยยาเสพติดขอ
พี่ถามหน่อยว่าจากการอบรมแรกเนี่ยค่ะเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
อ่าได้เรียนรู้โทษของยาเสพติดแล้วก็ผลของการใช้ยาเสพติดในทางที่ไม่ดีค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เราได้รู้ถึงผลกระทบแล้วเนี่ยค่ะเราจะแบบรู้สึกว่าอยากไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไหมกับตัวยาเสพติดเนี่ยค่ะ
ไม่มีความคิดที่อยากจะไปยุ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลเสียทั้ง อ่าต่อร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็มีผลต่อร่างกายในระยะยาวด้วยค่ะ
อืมค่ะขออีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่ามีคนชวนเราอะแบบเอ้ยเอ้ยมาลองยาเสพติดกันมาลองอันนี้ดูสิเราจะทำยังไงคะ
หนูจะปฏิเสธทันทีเลยค่ะ เพราะว่าหนูเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เด็ดขาดในเรื่องนี้มากว่าหนูรักสุขภาพค่ะหนูออกกำลังกาย
อืม
จะปฏิเสธ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ผมได้เรียนรู้ถึงการห่างไกลยาเสพติดครับ การที่แบบว่าสร้างสื่อเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าครับ
ส่วนผมนะครับผมรู้สึกมีความตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ รู้สึกปลื้มปิติ รู้สึกแบบว่าได้ความรู้อะไรใหม่ๆ หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตครับ
แล้วหลังจากที่เรารู้ถึงผลกระทบแล้วว่าเราจะยังยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ผมเลือกที่จะไม่ยุ่งครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยงครับ ถ้าไม่ได้ก็อาจจะ นิดนึงประมาณนี้ครับ
ส่วนส่วนผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้วครับ หรือถ้ามีเพื่อนชวนหรืออะไรเงี้ยก็พยายามจะบอกเพื่อนว่าให้งดละเลิกครับ
ถ้าเกิดมีเพื่อนชวนเราอะ
ผมก็จะบอกเขาว่าถ้าทำอย่างนี้ผมอาจจะไม่คบเขาต่อครับ
ส่วนผมนะครับบอกว่าไม่เอานายเราไม่ชอบว่ะ ผมปฏิเสธไปตรงๆเลยครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้มาโครงการนี้ไหมฮะ
อยากครับอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าถ้ามันมีอีกอยากให้มาครับเพราะมันสนุกมากเราได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าร้องคาราโอเกะหรือว่าได้พบเพื่อนใหม่ครับ
ส่วนของผมนะครับ อยากฝากแบบว่าคนที่ไม่ได้มานะครับว่า มาเถอะคราวหน้าสนุกจริง ๆ แต่ผมขอจองที่ไว้ที่หนึ่ง <laughs> เป็นผมเองนะครับ แล้วก็ได้การได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้เจอสังคมใหม่ๆ มันมันดีกว่าการที่อยู่ที่ที่เดิมๆครับ ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสองกิจกรรมด้วยกันนะคะในส่วนของพลังสื่อสมัยใหม่พ้นภัยยาเสพติดค่ะและในส่วนของเครือข่ายเยาวชนต้านภัยยาเสพติดค่ะก็จะเหลือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นในส่วนของงานประกวดสื่อดิจิตอลทันสมัยต้านภัยยาเสพติดค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะประเภทแรกจะเป็นในส่วนของผลงานหรือว่าอินโฟกราฟิกนะคะประเภทที่สองค่ะจะเป็นในส่วนของวิดีโอค่ะซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์นี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราพยายามชนรุ่นใหม่สนุกสนาน รวมพลังหนุ่มสาววัยใส ไม่ให้ยาเสพติดทำลายความหวังและฝันเราไป มาเข้าค่ายมาทำกิจกรรม มารวมสร้างสุข
เอาเลยครับแดนเซอร์ครับ หน้าเวทีก็ได้นะครับ หน้าเวที ใหญ่นั่นวันนี้ครับ
ยายแดงตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเรากับตอนเริ่มไฟ อายุแกได้ใบจำพอดี พอทุ่มตรงก็เริ่มอมยืนตายาชักแถวเรียงลายมาที่เป็นลูกของดี พอลมหนาวมายามราตรียายแดงโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิต ยายแดงนะ ต้องพึ่งพาเสียงให้น้องฟัง ฟังแกเราความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอถึงคืนก็ออกมายืนบรรเลงอะไรเราฟังเพลงให้จังหวะดี มายักย้ายสายเอวก็ดี
วันนี้นะครับคนที่ลุกขึ้นเต้นนะครับแต่ว่าคนนั้นยังเป็นโสดนะครับ